มีแต่ลายๆมีแต่ลายๆนี่นี่ไงโดนแล้วนี่ไง
โอ้ยฮอตชิบหายเฮีย
เนี่ยเนี่ยเที่ยวอะไรวะเนี่ย
แม็กมึงสวยแล้ว
เนี่ยเนี่ยเชื้อกลาง โดน ลงมาลง โดนโดนโดนไม่ครับ
นี่ไงนี่ไง
ดูถึงพื้นกันเด้อว่าเรื่องจะเดือดว่ะ รอจะสองตู้นี่รอเลยตัวใหญ่ว่ะ เฮ้ย โดนแล้วโดนแล้วหนึ่ง ต่อดีกว่า
ก็ถังเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ตาดีๆนี่เนี่ย แต่นี่ยังไม่ตรงนะเดี๋ยวเข้ากอง มาแล้วบานเลยเนี่ยล้าน แล้วกูทำยังไม่รู้เนี่ย เนี่ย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 บานเลยเชื้อยันกลางเลยนะบุ้ง น้ำสามสิบเจ็ดเชื้อยังมีขึ้นขึ้นถึงนู่นน่ะน้ำขึ้นมาจากขึ้นมาจากพื้นลงมาประมาณสิบเจ็ดเมตรอ่ะ เนี่ยบานเลย
อืม
ต่อพื้นเลยแม็ก ต่อพื้นเลย กลางมี ล่างมีกลางมี เอาเลยเต็มที่เลย เลยล่ะ โดนแล้วโดนแล้วหนึ่งไปสองไปเอาโดนแล้ว
สวนลงไปเลยว่ะคอสูง ไอ้ละไอ้ละ
ต่อได้ป่ะ
หย่อนเลยหย่อนเลย
จอดเลยจอดเลยเฮ้ยพี่ทอยออกไปขวาหน่อยพี่ ทอยออกขวาหน่อย
ได้ป่ะตรงนั้น
ได้ได้ ไม่ไม่น่าโดนหรอกมั้ง
เป็นล้านเลย
ตัวเล็กอะ กูปั่นมาเลย
มีปลาใหญ่ให้ตก
ก็ลูกปลาสละนี่แหละ
โดนโดนโดนแล้ว เหี้ยอะไรแล้ว นะ เออเหนื่อยใจไหลแม่งทุกเลยเหี้ย
อุ้ยพี่โอ๊ตระวังพี่
ไงไง
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นนี่ยังไม่ทันรวยเลยเพิ่งได้มาสองตัวเอง
เนี่ยเดี๋ยวมึง
เดี๋ยวไอ้แม็กก็ปล่อยแล้ว
ไอตัวนี้แหละ เดี๋ยวมึงดูไก่ตัวนี้แหละ
หายเอ
แม็กมึงสวยแล้ว
ตกปลาตั้งนานแล้วด้วยเนี่ยเชื้อกลางน้ำเนี่ยเพียบเลย โดน
แล้วมันเขาโดนกัน
โดน โดน
เอางงลงนี่พี่บอม
เหี้ยมีงงกากไอ้สัตว์
งงเบรกมันเล็กก็ดิ
จะหลุดเป็นพวงกันนะโอ้ไปโยนไปตกหัวเรือ
นู่นทอยทอยออกไปพี่
โอ้มากลางโอ้ไปหัว ไปเชื้อบานเลย
ใหญ่ว่ะตัวเนี้ย
เออเออไปโถมเอาพื้นอ่ะ
ไม่พื้นคอสูง
ห่างกองเยอะแล้วนะ ห่างกองเยอะแล้ว ตกแล้วพื้นหายหมดแล้ว
ไอละแน่นอน ไอละแน่นอน
หลุดน้ำมึงเรื่อง คืนยังแม็ก
คือแล้วพี่
ไม่โดน
ไม่เขียน
ไม่โดนพี่
พี่มาล่าง
ไม่โดนไม่โดนผมอยู่ขวา
แต่ก็นิ่งเลยว่ะ
เนี่ยเชื้อแม่งกลางน้ำเพียบ
เอ้ยปลาตะเพียนปะไว้แม็ก
แต่ผิวน้ำเลยนะอยู่จากบนลงไปประมาณสิบกว่าเมตร
เฮ้ยผมมันกลมว่ะ ผมไม่เตี้ยวพี่
ไอ้กลมเหรอ
ใช่ละตัวใหญ่ละ
อ่ะ
เนี่ยเชื้ออยู่ผิวอยู่เกือบผิวอะอยู่ประมาณสิบกว่าเมตรอะไอ้บุ้งมาใหญ่ละใหญ่
แค่โผล่แต่ไม่ทันไหวพี่
โฉมว่ะ
ไอ้โฉมอ่ะพี่บอม
โอ้
บอกเลยโฉม
โหเชื่อมาเลย เป็นเรื่องไอ้สัตว์
ผมโดดน้ำตามจริงๆด้วยหลุดตรงเนี้ย
อ่ะ
เออ เออ
เมื่อกี้ผมคอสูงมากเลยนะ
เออ
ไป
เออไม่ถ่ายไม่เถยแม่งก็รูปเลิกมาตกก่อนตอนเนี้ย
เออ
เอ้ยเอามา
อ่ะเอาปลาออกให้ด้วยนะ
เชื้อพื้นมีออสเชื้อพื้นเลย
พี่บอมเอาปลาออกด้วยนะ
เจาะพื้นเลย
เดี๋ยวมีปะเนี่ยตอนเนี้ย
พื้นพื้นพื้นมีพื้นมี
ขากูสั่น
พื้นมีพื้นมี
เตือนบอกกูก็เคาะพื้นเลย
อยู่ที่พื้น จะโดนไหมวะ
ไม่โดนพี่อยู่ไกล
หัวเปล่า
พื้นพื้นเลยเชื้ออยู่พื้นเลย
เก็บก่อนก็ได้ถ้างั้นนะ
เฮ้ยปวดแขนแล้วมันนอนดีกว่า
เฮ้ยไอ้มึงดูกูดิ ทำเฮียอะไรเขาที่ไหนเนี่ย
ย้อนย้อน
นั่งยืนเอ๋ยอยู่เนี่ย
เอาสักตัวป่ะ
ไม่ต้องละ เล่นก่อนเลย
ไอ้โดนอยู่ไม่โดนหรอกมั้งผมอยู่ข้างหลัง
บุ้งอะโฉม บุ้งอะโฉมแล้ว
อยากตกมั้งอ่ะ
หมดแล้วหมดเชื้อแล้ววะเดี๋ยวรอขึ้นใหม่เลย
บอกเลยว่าอย่าหลุด
อืม
หลุดมึงเป็นเรื่องไง กูพามาโดนปลาแล้วนะ โอ้ยจะวิ่งมาปุ๊บโอ้ยเหี้ยเชื้อแม่งเต็มพื้นเลยเว้ย เห็นแม่เกาะพื้นเป็นแดงเป็นก้อนอย่างนี้เลยอ่ะ
ผมบอกแล้วเชื้อไม่เหมือนหลาน
เหี้ย
เชื้อหลานไม่ใช่แบบนี้ เท่าที่ผมรู้มา
แม่งเหมือนแม่งมีทุกปลาตอนเนี้ย
มีปอนอยู่ด้วยกัน
เออไอ้ลงไอ้หละที่มีหมดเลยตอนเนี้ย
ย้อนว่ะ
มีช่อน
มันย้อนอ่ะ
มีช่อนนะ
มีช่อนปะ
อย่าเลยพอเหอะ มึงอย่าเอาอีกแล้วเหรอ
แต่ตัวนี้ผมคอสูงเลยนะพี่ กินสูงมากอ่ะ
เข้าหา เออผมหลบก่อน
ประมาณห้าเมตรอ่ะ
เฮ้ยหมาแล้ว ใช่ปะขาวๆวะ นู่นน่ะ ตาขวา
พี่อย่าโดนสายพี่บุ้งว่ากู
เอาขึ้นมาเดี๋ยวก็มาแก้ได้ไม่เป็นไร อย่าไปวัดแล้วกันอย่าไปวัดแล้วกันปล่อยมาปล่อยปล่อยค่อยๆนี่
โดนว่ะ
ไปมานี่ อย่าขยับอย่าขยับนะ
ไม่หลุด
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
แต่เชื้อแม่งบานเลยเนี่ยตรงกลางน้ำนะไม่พื้นเลย
เชื้อผมเปล่าพี่ ตัวผมเปล่า
เออว่ะ เชื้ออยู่ประมาณจากบนลงไปประมาณ จากล่างขึ้นมาสิบแปดเมตร จากบนลงไปประมาณยี่สิบน้ำมันสามสิบแปด
ถ้าอย่ายาวสับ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 
อย่าไปบอกใครนะว่าปลาเข้าอ่ะ
บอก
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้หยุดอีกวันหนึ่ง
อดตก ไม่ได้จิ๊กหยดน้ำนะจิ๊กไม่เป็น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ป้าไม่มาเลย มาแล้วพี่บ๊อบ
โฉมว่ะตามขึ้นมาแดกเลยพี่โอ๊ต
โฉมโฉมโฉม โจ้โจ้
เหี้ยไซก็ไม่ได้ใหญ่
ก็ชอบผมแหละ
เออคู่มันเปล่าวะ
กลับอีกไหม กลับไปสวิง
ไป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 ต่อ
ไปไปไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเหี้ยปืดมาเลยเนี่ย
โดนทุกคนยกเว้นกู
เพราะกูไม่ได้ตก
กูไม่ได้ต่อช็อป
โฉมตัวแรกมาแล้วว่าไอ้ เยเร่มาแล้ว
ไม่มีเบรกแม่งไม่เล้าเลยว่ะ แง่แง่แง่
น้ำยังไม่จัด เจอฟอง
อ่ะเชื้อมีหย่อนเลย
เดี๋ยวต้องนั่งสบายจัด
หย่อนเลยหย่อนเลยมาเหมือนเดิมเชื้อเหมือนเดิม
ใช่ หมดแล้วนั่งสบาย
เริ่มมาเลยแม็ก
แต่ขอดูบ้างดิ
พื้นเลย
โอ้โห
ใส่พื้นอย่างเดียว
แดงแป๊ด
พื้นอย่างเดียวพื้นอย่างเดียว
นี่ก็ขอพื้นอยู่เนี่ย
ไอ้จะตกไหมสัตว์
นี่ไง นี่ไง
ไอ้ละ
มาอะไรก็เอาหมดเลยพี่ตอนนี้
เคาะเดาะเดาะเดาะช้าๆ ไอ้หล่ะปะวะ
แล้วเฮียแม็กมาแล้ว
อืมละโฉมเลยเนี่ยเสียมาเลยเขาพื้นมานะ
กูบอกเลยกูใส่สามทางมึงไม่รอด <laughs> นี่พี่ถ่ายคลิปเอ้ยถ่ายตอนผมเยอะปลาดิ
เนี่ยโอ้เชื้อนี้ถึงก้อนใหญ่
เนี่ยมาเดิน
เอาเลยเอาเลยโอ๊ตดอกนี่เต็มที่โอ๊ต ตัวใหญ่วะ
ไม่ใหญ่ แต่ก็เยอะมีไซส์อะ
มีเชื้อเชื้อนะมีเชื้อนะโอ๊ตเชื้อยังมีอยู่พื้นนะหย่อนไปหย่อนไป
ตัวนี้ตัวโตนะตัวโต โอเคโอเค
โอเค
เออว่ะ
เชื้อมีนะเชื้อมีนะ
ควายตัวใหญ่ใช่
ปลาเว้ยไม่ใช่ควาย ทากามิกูได้ลั่นแล้วไอ้
เยี่ยมมาสู้อยู่ตรงนี้ ข้างล่างวิ่งย้อนนะ
อืม ยกได้
พอเห็นปลาง่ายได้ง่ายยกอย่างเดียวเลย วันไหน
โล
ยากๆนะลำบาก
สามทางหลุดพอดีเลยเอาโดน ใหญ่แล้วกำลังไป กำลังจะไป ไปแล้ว เอ้เจิมคันใหม่อะครับนะโอ้โหอย่างสวยเลยอะครับหันมาดูหน่อยดิ เจ็ดแม่ ในวันที่ขึ้นเป็นเมตร นะโอ๊ตก็ยังหาปลาได้ครับ มากับเรือไต่บอม ไต่บอมสวัสดีครับ เข้มเหรอ เข้มเหรอ
เอาวิดีโอว่ะ
ใช่เหรอ เออมาแล้วครับมาแล้ว
ยอกยอกยอก
ไอซอนนี่เฮียกูร้องเลยนะ
ครับนี่ ปั๊บ
ตัวใหญ่
โสมใหญ่ฮะ แต่เล็กกว่าของผมหน่อยวะพี่โอ๊ต
แม่งอะไรสัตว์
นี่ เอ้ยไม่ได้เล็กกว่าหน่อยเล็กกว่าเยอะด้วยดิ <laughs> ยกโชว์หน่อยดิ นี่ เหยื่ออะไรอะครับ เอปจิ
อะไรวะ
ว่ามันเยอะจังอ่ะ
ลูกปลาไอ้นี่เปล่าไอ้ที่ผมตกได้อะ
กูแม่งแดงแบบครึ่งจออ่ะ
ไม่น่าใช่ เยอะจริง
ใช่ไม่ต้องสั้นเลย
อุ้ยนี่ไงนี่ไง
คิดถึงพื้นกันเด้อผมว่าอันนี้น่าจะเดือดว่ะ
นี่ไง เคาะ สะบัดว่ะยังไม่ไปอ่ะ
ไอตอนปะ
ไปละไปละโฉม
เนี่ยเชื้อหนาโดนยังไงก็โดนเนี่ย
โฉมแน่
เนี่ย
ไปละ
โหดดอกไว้เลย
ไอ้บุ้งมันจะมาบุ้งเอาสายผมมาเด็ก
ไม่สายพี่อยู่ข้างหน้าสายผมอยู่ข้างตรงตรงตรงเลย
อันนี้เหมือนไอ้โฉม เออเนี่ยเนี่ย
เนี่ย
ดอกดอกดอกข้างหลังก็เหมือนไอ้โฉมมากกว่า
ดอกหลังเนี่ย
โฉมก็โฉมเล็กอะตัวเนี้ย
เฮ้ยพวกปลาไม่กินว่ะ
อ่ะยังใช้อยู่เหรอ
เนี่ย
พูดพูดได้เหรอพี่จี้
เนี่ยเฮ้ยไหนดูหน่อย
โหแม่งขยมขยม
อันนี้เหมือนไอ้โฉมมากกว่า
เออเนี่ย
ดอกเนี้ย ข้างหลัง
เฮ้ยไม่โดนกันได้ไงวะเนี่ยเนี่ยยังมีอยู่เลย
ไอ้บุ้งมันโดนไปแล้วดินี่ไงโดนแล้ว
ลายๆเต็มเลย นี่ไงแม็กโดนแล้ว
แม่งไม่น้องไอ้สัตว์
เดี๋ยวไม่น้องช็อตเลยดิโดนแล้ว
แล
ตัวเจี๊ยบ
้ วไปแล้ว
โดนกันหลายคันเลยครับ
ไอ้พี่บอมยกเว้นกูไก่ออด ไม่น่าใช้หวกเลย
เดาะเดาะสูงอันนี้ผมเดาะสูงอยู่นะ
แล้วดูแล้ว ผมบอกแล้วพี่เชื้อนี่น่าโดนมากกว่า
ยังมีอยู่นะโอ๊ต
เดี๋ยวผมเก็บก่อนดีกว่า
แม็กกูว่าเราผสมพันธุ์กันแน่เลยว่ะ
เชื้อยังดีอยู่นะเชื้อเชื้อเหมือนในโฉมมากกว่าผมบอกให้อันนี้ไม่เหมือน
ดอกใหม่ดอกใหม่
ไม่เหมือนไอ้นี่ดอกอะพื้น
แม็กกูว่าเราผสมพันธุ์กันว่ะแม็ก
ผมว่าน่าจะเป็นผัวเมียกันเหรอพี่ตัวนี้ วิ่งเข้าหากันเลยเลยดิ
เยอะน่ายังดีอยู่เลยวะ
เชื้อคนละแบบเมื่อกี้เลยจากรอยเมื่อกี้เลย
มันเหมือนมันไล่ไอ้ข้างหน้าเนี่ยเป็นฝูงลูกปลา
แล้วผมโดนลูกป่า
โฉม
เออข้างหน้าที่ว่ามันมาเป็นแถบเห็นปะ
เออมาเป็นแผลเลย
หน้าโตๆเลยพี่บอม
ถ่ายรูปให้ด้วยนะ
ดูดได้
แป๊บนึงดิ
แป๊บนึง เฮีย
เรื่องนี้อยู่เลยโอ๊ต
เชื้อสวยอยู่นะ
เนี่ยเชื้อไอ้โฉมจะเป็นดอกๆไงพี่
ไอ้เหี้ย
ที่ผมบอกพี่ใช่ปะ เอาผมว่าถ้าพี่
อ๋อเชียวแล้วแล้ว
ถ้าพี่เปลี่ยนเหยื่อผมว่าพี่น่าจะโดนไปแล้วป่ะ
เฮ้ย
เออ
ปลากิน เนี่ยเชื้อมีอยู่เลยเรือไหลโคตรช้า
จะผสมพันธุ์กันวะบุ้ง
ไปแล้ว
ไปไปพี่ไปกลาง
เออบุ้ง
พี่ไปเล่นท้ายเรือก็ได้ โอ้ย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 
น้ำไปได้เนี่ย รับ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  ตีกันแล้ววะ
มันเป็นเงี้ย
ไม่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 
อุ้ยอุ้ยสะบัด โฉมตัวเนี้ย
เฮ้ยไอ้แม็กมันโดนปลาเลยวะ
ทำไมอ่ะ
ผมว่าติดแล้วว่ะพี่เนี่ย
อะไรอ่ะ
แตกแล้วเนี่ย
ช่อนมาเอา
เออ
อาการงี้
ช่อนเปล่า
สายสิบ
แม่งใช้เหยื่ออะไรวะ
ใช้ทางสเตนสีเขียว สี่สิบกรัม
เนี่ย ตาดูดูเนี่ย ผมว่าตัวใหญ่ที่หายอ่ะเพราะผมปั๊มไม่ได้เลย
ของกูไม่ขึ้นเลยอ่ะ ออกอีกแล้วเนี่ย
โอ้มันไม่ติดมันไม่หลุดหรอกบอกง่าย ไอ้บุ้งโดนช่อนหรือว่าผมก็เหมือนกันนะวะ
อืม
ตอนคู่ป่ะ
ใช่เหรอ บุ้งทำ
ย้ำโดนไม่ได้
เฮ้ยโฉม
โฉมใช่ปะ
ขาวขาว
โอเค
มาเรียกฝั่งนี้มาเรียกฝั่ง
เราสวิงสวิงลูกไทย
สวิงอยู่นู่น
อยู่นี่เดี๋ยวให้พี่โอ๊ตช้อนช้อน
เฮ้ย
โฉมใหญ่แน่เลย
อืม
โอ้
โฉมโฉม ยังไม่เห็นตัว เห็นแล้วล่ะแต่ยังไม่ขึ้นครับ
มาแล้วครับปลามาแล้วครับ
เสียดายจริง
ลอยละสองตัวนี่หล่อนะ
เฮ้ยตัวใหญ่ว่ะ
ใหญ่ว่ะ
อุ้ยอุ้ย
เนี่ยเฮ้ย
อุ้ยเฮียหวิงไง
วิ่งอ่ะ
หวิงอยู่ที่พี่เขาอะ
โหอมไปเต็มกราฟ
โอ้โหเต็มปากเลยว่ะ เออ
โอ้ยไส้แตก
ท้องแตกเลยพุ่งรอท้องแตกเลย
โอ้
ใส่นี่แหละไอ้หนู
เย็ดแร่
เฮียสวิงจะหักก่อนไหมล่ะ
เสียดายดีกว่า
เองก็อาจจะโฉมก็ได้นะโฉมใหญ่อะ
หัวมันพาฝูงหนีจริงไม่หรอก
ก็น่ามันลอยสองสามลอยแล้วเงียบอ่ะ ต้องไปล่องทางอ่ะ
เหยื่อไปไหนอะ
เหยื่ออยู่ในปาก
เชื้อโคตรสวยเลยผมบอกอ่ะทีนี้ก็
อุ้ยติด
เชื้อแม่ง
เหยื่อพี่ดีเหมือนก็โดนโดนคู่โดนหมด
มีน้ำเอื่อยมีอยู่แล้ว
แต่คงอาจจะกัดยากเลือดไหลช้าไหลช้ามากเลยใช่ป่ะพี่
มาก
มากๆโอเค
เนี่ยก็มีเชื้ออยู่ข้างล่างอ่ะ
โอเค
แต่มันไม่เป็นดอกเหมือนตอนแรก
เป็นดอกคือแบบไหนวะ
มันจะเป็นเป็นฝอยๆเหมือน
เป็นเหมือนขนม
ขนมปังฟูอ่ะ
ขนมถ้วยฟูอ่ะ
เส
เออ
เป็นเหมือนดอกเห็ดอ่ะ
อ๋อ
ฟูๆเลย
กูไม่รู้ด้วยเดี๋ยวขนมถ้วยฟูคืออะไร
เป็นเหมือนดอกเห็ดเลยพี่
เนี่ยเชื้ออยู่ข้างล่าง
อ๋อ
ฟูเหมือนเมื่อกี้ตอนที่ผมบอกว่าเหมือนเจอโฉบแล้วก็โดนกันเลย
อืม
ปลายแตกปลายแตกๆอะนะ
ปลายแตกๆเหรอ
ใช่ฟูเหมือน เหมือนเห็ด
ไม่แดกว่ะ
จับคำที่บอกว่าปลาจะไม่กินผมก็ว่านะ มีแต่อะไร
มีแต่ลายๆ
นี่ไงโดนแล้วนี่ไง
โดน โอ้ยฮอตชิบหายเฮีย
เหยื่อสีเขียวแล้วเนี่ย
สีเขียว
กูก็ใช้สีเขียวนะ
เนี่ยเชื้อมีลายอยู่มีลายอยู่มาก
สวนเลยสวนเลย
นี่ไงพี่เป็นพี่
ไอ้แม็กกูไปทางมึงว่ะ
ต้นแล้ว ไอ้แต่แม็กสายไปนู่นสายนอน
ผมผมผมอยู่ไกล
เชื้อมีอยู่นะโอ๊ตอยู่พื้นอย่างเดียวไม่ต้องเคาะสูงเลย
ผมก็อยู่ที่พื้น
พื้นอย่างเดียว
แต่ผมไม่ได้ดอกพื้นมากนะขอบมาด้วยนะไม่ใช่ไม่ปั่นเลยอ่ะ
ก็ขอ
เมื่อกี้ผมโดนก็สูงนะ
เออ
ไม่ไม่
มันตามมาดูดอ่ะ
เออมันดูด
ตอนนี้ไม่มีเชื้ออะไรเนาะ
ใช้สีเขียวไอ้นี่ไอ้ไอ้ทางสเตน สี่สิบกรัม
เอามามั่งดิ
หมดแล้วมีตัวเดียว
แต่พอรู้ว่าพอบอกเอามามั่งหมดทันทีเลยพี่
ไม่แต่มีตัวมีสีอื่นมีสีอื่นจะเอาปะล่ะ
ไม่เอา
เออ
เอาตัวที่พี่ใช้อ่ะบอกดิ
บอกเลยปลากินสีนั้นไอ้เหี้ย
แม่
เออ
ได้กูเอาสีอื่นมาใช้ดีกว่า
มึงไม่สันดาน เดี๋ยวแม่งเจอพันก็ตาย
พี่บอมกูอารมณ์ดีแล้วเว้ยไม่ทั้งวันนี้ไม่ต้องเหนื่อยแล้วไหม
เออแล้วน้ำไม่ต้องตกมันก็ไม่เกรง ไม่ต้องวิ่งหาปลาได้พี่
แต่อยู่แค่นี้ปลาแดกก็ดีนะแต่ตามเห็นว่าตามนี่ว่าตามมาดีกว่า
กี่โมงแล้วเนี่ย
เหี้ยเก้าโมงเอง
มาแล้วเว้ย
เอาวิ่งวิ่งไหนวะ
มาแล้วมาแล้วสวิงหน่อย แล้วผม
ยกเลยจับหางยกเลย
โลโลไม่ต้องยกเนาะ
มันจะยกอย่างเดียวเลยไอ้สัตว์ โอ้โหสามเบ็ด
แต่แม่งซิ่งกว่าตัวนั้นอีก ไอ้ตัวที่เองเห็นของพี่ป่ะแม่งไม่ออกเลย
เปลี่ยนสี สีนี้ไม่ดี
เห็นสีนี้พี่กุ๊กใช้แล้วมันปลาแดกไง นี่ครับต่อยบอมโดนโดนแล้วครับปลาตัวแรกของวัน เฮ้ย ตอนนี้ สี่ สี่โมงยี่สิบเอ็ดเพิ่งล่อตัวแรก
อืม
เย้เร่
มาแล้วเอาแล้ว
สวิงช้อนให้ตายเลยเนี่ย
มาแล้วครับมาแล้วครับ อืม
โอ้โห โอ้เจ้าโอ้โหกูตกไปใหญ่เป็นนี่เหี้ย
โอ้ย
โอ้ยหลุดตรงเนี้ยแหละที่กูว่า
ต่างกัน
นี่ฮะ ช้อนหัวเลยพี่
เกียไม่เข้า
ช้อนช้อนหัวรอด
เฮ้ยใจพอๆกันเลยว่ะ
โอ้น้อง
เล็กกว่าของพี่บุ้งหน่อย
พี่ตกเป็นน่ะ
เล็กกว่าของผมนิดนึง
ใช่เหรอ
อืม
ใช่มองด้วยสายตารู้นะ
ไอ้สัส
นี่ฮะสายบอมฮะ
อุ้ย เอ้ย
อุ้ย
มันใหญ่
ไอ้เผลอๆใหญ่กว่ากูอ่ะ
ตกไปใหญ่
เอามาเช็คดิ
เหี้ยกูตกไปใหญ่ปลดหน่อย
นี่ไง
โอ้ยใหญ่ สองเบ็ดปะ
สองพี่
ปากเหลืองอ่ะน้อง สองเบ็ดอ่ะ
ของพี่ปากเหลืองผมเขียวแล้วเน่า